ดตึกป่าเ้าพี่น้องนนกันวันน,น,นี้กั็ทะเลตะโฟนกินกับแกงโนไม้กินกับแกงโนไม้ชสดแกงโนไม้สบายดีทุกคนวันนี้ก็ฝนตกตั้งแต่ตอนแปดโมงทุกคนจนพ่อสิบเอ็ดโมงสักกะสกะเริ่มเศร้าฝนวันนี้ก็ท่อสิบเอ็ดเบิ้งน้ำทุกคน น้ำท่วมหน้าแล้วทุกคนไปบอกว่าป่าป่ายน้องชายไม่ออกหมดเล้วก็จะได้กระน้ำจะได้กระน้ำแกงอ่อดละ i yeah. ทางโคมการตึกจลุงตกจ,ล,ล,ตจ,ล,ตจลุงคุณจะ,จะระจุงเขาก็มีตึกจลุงตึกจรุงพี่น้องกับตึกบุญทางนี้แห้งแล้วทาง เจะน,น,น้ำแกงออกแล้วทุกคนเนี่ยไาน้ำแกงออกพล่อเป็นสีพาไปเบิงอันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อเช้านี้ตกตั้งแต่แปดโมงจนหดสิเบเอ็ดโมงคนไปได้ออกแต่เหินเลยหนาวแล้วออกมาเบิ้งน้นาน้ำลงซากระลน้นลงไปโหวงกันอยู่คุงเริ่มเห็นเข้าเลยมะเขือเป็นหลายดีทุกคน อะไรบ๊บ่อยเอออันนู้เยอะๆแบบนี้แหละคุณทุกคนฝนเศร้าแล้วก็ตึกเบ็ดต่อมาคุยขี้กระเดืดตึกป่าเราพี่น้องเนาะพวกนี้ก็ ได้หรือบอ่นี่บ่เห็นได้โอ้ได้ย,ยุบอ่ะคิดกันเดิมบ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ,อ้ยไดยทาทาทา้แล้วพี่น้องท่าท่ายุบกกี้ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่บ่บหมือนกันี่ ได้แล้วพี่น้องเลยนี่มาไีนไปได้ตัวใหญ่เลยนี่พอไปใช่ไหมพ่อคิดได้ไหมพ่อ

ตายแล้วเบสบอมมี่ต้อมมันจีได้บหมดโอ้เห็นอะไรไอ้มันก็ข้าดเห็นละไอเฮ้ยตอดแล้วเมตตอดแล้ว ได้แล้วไปไปป๊อก Bớt lại. Bớt lại. Bớt đấy Cái tí nữa Thế đâu? จบ,บเลยทุกคนมีแต่ป่าปะเอาปล่อยป่าปะ <sk ill> เอาเอาเลยนี่คยายทากข้ากองอยู่เดินทุกคนเออเธอจะเป็นปลาเหรอ <sk ill> อะเดินทุกคนเดี๋แล้วป้าจะทิ้งท,ทุ่กคันี <sk ill> คนหมาหรือว่าป่าลายบะคนหมานหรือป่าลายเขามาป่าลายถ้าไปตึกถ้าไปตึกอันย่แถวกลางหน้าแล้วน่าจะบวได้เออรูว่าตอนคำคำเ่าไปหาตึกจะลุงมบ้างปะมีจะลุงได้เได้เอาตึกมงเก้าดีแถวเจ้าแถวบ่อนเจ้าเคยตึกกันเด้มึงนั่นหรออมือ เอาไปไปเราเบรกอนแรงทุกคนไปตอนแรกทุกคนจะลองเบรทีมงานตึกเบสจาส่วนเราก็มายืนให้กำลังใจน้องๆคนะคะทุกคนอันที่จินเ่าก็อยากกินปิ้งปลาเดี๋ยวเขาสว่าบ่หว่าปลาซอยแล้วสุดไกินปิ้งปลาลุงเขาปัญหาพักสังยงหนาก แกงใส่หน่อไม้ทุกคนปีแล้วนี่ปน่ายกับเซอร์ด <c ười> เออปีแล้วนี่ก็ย่ามน,น,นี้แล้วเนาะเขาพายเฮอริแล้วเนาะเซอร์ดเห็ดกระทงเน่เห็ดกระทงันนี้มีกโกยเาไเลยเ็ดได้แล้วบ้าง ชิดใครกันสีชมพูคือกันได้ไรถ่ายอมน้องเลยไอ้ห ไปมาน่อไหม,มเอ,อ,เอ,อ,เอ,อมและเฮ้ยมานอีละบ่สามี

บิงสุดตึกเบสเซ็กซี่ขนาดไหนเอาไปเลยเอาไปย่อา่ไมฝีมือคุณยาย้าาไดุ้้ บ้นนอกกินเจกินเนี่ยแกงหน่อไม้บัานนอกหน้าโตกินกับแกงหน่อไม้กินกับแกงหน่อไม้สดสดนั่งเล่นโคกินตน้นพีชใช่ได้ฮะสดสดเอาขึ้นมาแต่น้องสดสดเอาขึ้นมาก,ามาก,กับปิงเลยปิงเลยชุกกินเก็บอีก <c oughs> เป็ดจะแสบแท้แกงน้ำไม้ป้งป่าปอกใบอ้งสามเป็นปีนกินข้าวนมกันเ้ยทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงสมนี้เด้อทุกคนแสบปอเสมิแสบแสบอ่อร่อยอันนี้คนบ่มาอันนี้